สวัสดีค่ะ ซาร่ามาแล้วค่ะ ไม่ได้ทำคลิปนานนะ เพราะว่าตอนที่อยู่เยอรมันน่ะ ซาร่าทำงานบ้านรีบเคลียร์นะ เคลียร์งานบ้านเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้มาถึงเมืองไทยแล้ว ตอนนี้เราอยู่บ้านเราแล้วนะ เนาะ แล้ววันนี้พอดีซาร่านี่จะทำแกงเขียวหวานนะ แกงเขียวหวานปลากายค่ะนะคะ ปลากายนวดแบบให้ถึงพริกถึงขิงเลย เอาให้เหนียวหนึบเลยนะ นะคะ มา เรามาดูส่วนผสมกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่แกงเขียวหวานเราซื้อนะ เราไม่ตำนะคะ เนาะ ซื้อที่ตลาดมีขายเยอะแยะนะ แกงเขียวหวานนะคะ แล้วก็มาแล้วค่ะ นี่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  แกงเขียวหวานนะ แล้วก็มีปลากายนะ นี่ปลากายของเราปั้นเองนะคะ โอ้โห ซาร่าแบบฟาดแบบทะเลาะกันเลยนะ ฟาดอย่างแรงนะคะ แล้วก็มีมะเขือนะ ง่ายๆ แล้วก็มะเขือพวงนะคะ แล้วก็กระชาย อันนี้พริกตกแต่งหน้านะคะ กระชายค่ะเนาะ มา เรามาแกงกันเลยดีกว่า เราตั้งกระทะแล้วเนาะ วันนี้จะปั้นให้เห็นๆ เลยนะ ผัดเครื่องแกงเลยนะ ผัดให้หอมเลยนะคะ เราทำหม้อใหญ่นะ เราทำในหม้อของเราเลย อันนี้อยู่ครัวไทยนะ ครัวไทยสังเกตดูได้ หม้อเราหม้ออย่างนี้นะ มาเราผัดด้วยหางกะทิก่อนนะ ผัดน้ำแกงด้วยหางกะทิก่อนนะคะ กะทิคั้นสดนะคะเพื่อนๆ นั้นซาร่าขอผัดก่อนเนาะ เอาล่ะเนาะ เราก็ใส่หางกะทิเลยนะ เราใส่หมดเลย เรากะมาพอดีแล้วนะคะ ผัดจนโอ้โห จามกันสุดฤทธิ์สุดเดชแล้วนะ เนาะ โอเค เดี๋ยว นี่ของเรานะ แกงทุกครั้งเราจะใส่เกลือนะ ใส่เกลือไปหน่อยนะคะ เราทำหม้อใหญ่นะ เราจะเน้นเกลือนิดนึงนะ เดี๋ยวน้ำเดือดนะคะ เราจะปั้นปลาใส่นะ นะคะ อ่ะ มาดูปั้นปลากันนะ อุ้ย หอม เมื่อกี้จามดังลั่นบ้านเลย นี่ จะเดือดแล้วนะคะ เราใส่กระชายไปหน่อยนะ เราไม่ใส่หมดนะคะ แล้วเราจะปั้นปลานะคะเพื่อนๆ นี่ปั้นปลาใส่เลย เพราะเขาจะเดือดแล้ว เดี๋ยวเราตัดก่อน ตัดตูดก่อน ปลากายเราเนี่ยเด้งๆเลยนะ ไม่ต้องทำใหญ่มาก เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็ อู้ ใหญ่อีก ปลากายสดๆเลยนะคะ เราปั้นในถุงนะคะ เพื่อไม่ให้มือเลอะเยอะนะ นี่ ดูสิ พองเลย เราปั้นสดเลยนะ เดี๋ยวขอคนหน่อย ขอคนหน่อย นี่ เนื้อ เห็นไหมเอ่ย นี่ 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 โอ้ย ข้นๆ โอ้โหย หอมมาก นั้นขอปั้นก่อนนะเพื่อนๆ เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ มาปรุงกัน นี่เราปั้นเสร็จแล้ว โอ้โห ดูลูกเบ้อเร่อเลยเพื่อนๆ เด้งๆ ดึ๋งๆ นะ โอ้โหย มา เรามาปรุงกันเลยนะคะ แรกๆ เราก็ผงนัวก่อนนะ นะคะ ผงนัวก่อน เราทำหม้อใหญ่นะ 1 ช้อน เต็มๆ ไปเลย แล้วก็รสดีอีกนิดนึง นี่รสดี นี่เราทำหม้อใหญ่นะคะ กินทั้งตำบลนะคะ น้ำตาลนะ หนึ่ง สัก 3 ช้อนนะ 3 ช้อนนะคะ แล้วก็เกลืออีกหน่อยนึง ช้อนหนึ่ง เพราะว่าเราเริ่มไปเราก็ใส่ช้อนหนึ่งไปแล้วนะ นะคะ แล้วก็ใส่อีกส่วนที่เหลือกระชายใส่ไปให้หมดเลย ตอนแรกเราไม่ใส่หมดเนาะ นะคะ คนจะคน น้ำมันหอยหน่อยนึงนะคะ นี่ใส่ไปเลย แล้วก็ตามด้วยมะเขือพวงเลยนะ เพราะปลาเขาสุกง่ายนะคะ นี่เราก็ได้สักพักหนึ่งแล้วเนาะ โอ้โห ดูชิ้น นี่ ชิ้นดูสิ เห็นไหม เอาล่ะ ใส่มะเขือพวงหน่อย นี่ ใส่ไปเลยนะคะ นะ แล้วเราก็ตามด้วยมะเขือเปราะ เอาล่ะ มะเขือเปราะอีกหน่อย อีกนะคะ ใส่ไปเลยนะ ใส่มะเขือเปราะไปเลยนะ โอ้โห เขาขอกันนะ ขอมะเขือนะคะ นี่ มา เราก็เคี่ยวต่อไป แล้วก็ต้มต่อไป อื้อหือ ดูสิ น่ากินไหมเอ่ย โอ้โห ดูสิ ดู ยั่วๆ เลยนะคะเนี่ย ชิ้นเด้งๆ นะ โอเค เดี๋ยวขอให้มะเขือสุกก่อนเนาะ โอเค เอาละค่ะ สุกแล้วนะ ใส่ไปเลยหัวกะทิเรานะคะ โอ้โห โอ้โห เพื่อนๆ ดูสิ ดูก้อนๆ กะทิยังติดอยู่ในนี้เนาะ ถุงสองชั้น นี่ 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 โอ้โห หัวกะทิใส่ไปแล้ว โอ้โห ดูสิเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะ นี่ โอ้โห สุดยอดเลย นี่ค่ะ นี่ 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 โอ้ย เดือดแล้วนะ เราจะใส่นี่ไปเลย ใบมะกรูดกับพริกนะ ใส่ไปเลยนะคะ แต่งหน้า แต่งหน้านะ ตามด้วยนี่เลย ใบโหระพานะคะ นี่ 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 ใส่ไปเลยค่ะ อื้อหือ หอม อันนี้ซาร่าไม่ได้ปลูกนะ เราอยู่ที่เมืองไทยนะ ซื้อนะคะ อยู่เยอรมันปลูกเองเนาะ นี่ ใส่ไปเลย นี่ อื้อหือ มา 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 เดี๋ยวเรามากินกับขนมจีนกันนะ โอ้โห นี่ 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 เห็นไหม น่ากินไหมเอ่ย อื้อหือ ชิมแล้วนะ อร่อยสุดๆ รสชาติเด้งๆ ดึ๋งๆ เลยนะ โอเค นี่เสร็จแล้วค่ะ ปะปะปะ กินกันขนมจีนนะ โอ้โห สุกแล้วจ้า ขนมจีนร้อนๆ เลยนะ โอ้โห ดูสิเพื่อนๆ นี่พองๆ เลยใหญ่ๆ เลยนะ โอ้โห เน้นมะเขือนะจ๊ะ อ่ะ ขอน้ำหน่อย ขอน้ำหน่อย โอ้โห ดูสิ ไม่คิดจะหม้อใหญ่ขนาดนี้เลยนะ โอ้โห ของเราเด้งๆ ดึ๋งๆ เลยนะคะ ไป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 กินกัน ได้เวลาแล้วค่ะ นี่ ไปกินกัน นี่ขนมจีนของเราค่ะ เนาะ ขนมจีนของเรานะ โอ้ย ดูสิ ดูสิ มาดูใกล้ๆ มาเพื่อนๆ มา อื้อหือ นี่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  โอ้โห ดูปลาเราเด้งไหม เด้งไหม โอ้โห ปลาเหนียวมาก เหนียวนุ่มมาก ดูสิ เหนียวนุ่มมาก อื้อหือ สะใจมาก อื้อหือ อื้อหือ เป๊ะเป๊ะ น้องซาร่าเยอรมันขอกินก่อนนะ นะ โอ้โห ปลาเด้งดึ๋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 ง อร่อยมากนะ น้องซาร่าเยอรมันชาแนลขอฝากคลิปนี้ทีค่ะนะคะ นะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ คลิปนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย